สวัสดีค่ะ นักเรียนที่น่ารักทุกคน วันนี้มาพบกับคุณ KRU:AM อีกแล้วนะคะ ในรายวิชาภาษาไทยชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ ค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนรู้กันในเรื่องของอักษรนำนะคะ เรื่องของอักษรนำเนี่ยนักเรียนอาจจะเคยได้เรียนรู้ไปแล้วในระดับชั้นประถมตอนต้นนะคะ วันนี้ก็ถือเป็นการทบทวนความรู้เดิมนะคะ พร้อมกันหรือยังคะ พร้อมแล้วก็ไปกันเลยค่ะ มาเรียนรู้ลักษณะของอักษรนำกันนะคะ ลักษณะของอักษรนำนักเรียนดูดีๆนะคะ มันจะคล้ายกันกับคำควบกล้ำเลยนะคะ เพราะว่าพยัญชนะต้นจะมีสองตัวเหมือนกันเลย แต่ลักษณะที่แตกต่างกันก็คือการอ่านออกเสียงนั่นเองนะคะ โดยอักษรนำเนี่ยเมื่อเวลาอ่านออกเสียงนะคะ พยัญชนะตัวแรกจะออกเสียงอะกึ่งเสียงมีเหมือนมีสระอะออกเสียงอยู่ด้วยนะคะ แต่ออกเสียงแค่เพียงกึ่งเสียงก็คือออกไม่เต็มเสียงนะคะ และพยัญชนะต้นตัวต่อไปเนี่ยจะเหมือนกับเราเอาหอหีบมาเติมไว้ข้างหน้านะคะ ก็คือเหมือนกับมีหอหีบนำอยู่ค่ะ ตัวอย่างของอักษรนำที่มีลักษณะตามที่คุณครูบอกข้างต้นนะคะ ได้แก่คำว่า สมัคร สมัคร อ่านว่าสมัครนะคะ โดยคำว่าสะออกเสียงแค่เพียงกึ่งเสียงนะคะ จะไม่ออกเต็มเสียง และคำว่าหมักเมื่อเราเขียนเนี่ยมันไม่มีหอหีบ แต่เมื่อออกเสียงจะออกเสียงเหมือนกับมีหอหีบอยู่ข้างหน้าค่ะ ต่อไปคำที่สองคำว่าอร่อย ออกเสียงว่าอร่อยนะคะอะออกเสียงกึ่งเสียงไม่ออกเต็มเสียงนะคะ และคำว่าร่อยก็เหมือนกับเติมหอหีบนำข้างหน้ารอเรือค่ะ ต่อไปคำที่สามนะคะ ได้แก่คำว่า ตลก อ่านว่า ตลกนะคะ ตลกเนี่ยตะก็ออกเสียงอะแค่เพียงกึ่งเสียง และคำว่า หลกเติมหอหีบข้างหน้ารอลิงนะคะ ออกเสียงเหมือนกับมีหอหีบนำค่ะ ลักษณะของอักษรนำแบบต่อไปนะคะ นอกจากที่เราสังเกตจากการอ่านออกเสียงแล้วนะคะว่าพยัญชนะต้นตัวแรกออกเสียงอะกึ่งเสียง และก็พยัญชนะตัวหลังออกเสียงเหมือนมีหอหีบนำแล้วนะคะ เรายังสังเกตว่าถ้าเป็นคำที่มีพยัญชนะต้นสองตัว ตัวที่หนึ่งเป็นหอหีบอยู่ข้างหน้า และนำตัวอักษรตัวอื่นนะคะ อย่างเช่น หอหีบนำนอหนู หอหีบนำรอเรือ หอหีบนำวอแหวน หอหีบนำยอยักษ์ อย่างนี้เป็นต้นนะคะ ก็จะเป็นลักษณะของอักษรนำเช่นเดียวกันค่ะ ตัวอย่างคำที่มีหอหีบนำหน้านะคะ ได้แก่หอหีบนำนอหนู ได้แก่คำว่า หนู หนี หนาว หนักนะคะ นักเรียนสังเกตว่าหอหีบนำนอหนูแล้วหอหีบกับนอหนูผสมสระแล้วก็ตัวสะกดนะคะ แล้วก็ออกเสียงไปพร้อมๆกันค่ะ ต่อไปคุณครูยกตัวอย่างหอหีบนำมอมานะคะ อย่างเช่นคำว่า หมา หมี หมู เหมา นะคะ หอหีบนำมอม้า ต่อไปหอหีบนำวอแหวน อย่างเช่น หวาน หวัง ไหว หวัด นะคะ อ่า อันนี้ก็คือหอหีบนำวอแหวน เป็นหอหีบนำค่ะ ลักษณะของอักษรนำนะคะ แบบต่อไปก็คือมีออ่างเป็นตัวนำข้างหน้านะคะ พยัญชนะต้นตัวแรก และก็ตามด้วยยอยักษ์ค่ะ เป็นพยัญชนะต้นตัวที่สองนะคะ มีเพียงแค่สี่คำเท่านั้นนะคะ ในภาษาไทยที่มีออ่างนำยอยักษ์นะคะ โดยมีคำว่า อย่า อยู่ อย่าง อยาก อย่า อยู่ อย่าง อยาก นะคะ นักเรียนจำไว้สี่คำนี้ อนำยอค่ะ คำที่มี อนำยอนะคะ สี่คำ นักเรียนสังเกตคำอ่านนะคะ คำว่าอย่า อ่านว่าหอยออาหยาไม่เอกหยา คำว่าอยู่หอยออูอยู่ไม่เอกอยู่ อย่างหอยออางออย่างไม่เอกอย่าง และอยากหอยออากออยาก สังเกตว่าจะออกเสียงเหมือนหอหีบนำทุกตัวเลยนะคะ ต่อไปเรามาฝึกอ่านอักษรนำกันนะคะ คำว่าสวรรค์ อ่านว่าสวรรค์ คำว่าผวา อ่านว่าผวา คำว่าประหลอด อ่านว่าประหลอด คำว่าหลงไหล อ่านว่าหลงไหล คำว่าตนุ อ่านว่าตนุ มาถึงงานที่คุณครูจะมอบหมายให้กับนักเรียนทำในวันนี้นะคะ คุณครูจะมอบหมายให้นักเรียนทำแบบฝึกหัด เรื่องอักษรนำนะคะ ในแบบฝึกหัดทักษะภาษาหน้าที่ สี่สิบสี่ นะคะนักเรียน โดยวันนี้เราจะมี สอง ข้อใหญ่ด้วยกันนะคะ เปิดหนังสือแล้วก็ไปร่วมกันทำได้เลยนะคะ ในหน้า สี่สิบสี่ นี้นะคะ ในข้อหนึ่งใหญ่ เขามีคำสั่งให้นักเรียนนำคำที่กำหนดให้ไปเติมในช่องว่างให้ได้ประโยคที่สมบูรณ์นะคะ โดยคำที่เขากำหนดให้จะเป็นคำที่เป็นคำอักษรนำนะคะ คำแรกได้แก่คำว่าขนม นักเรียนรู้จักกันแล้วนะคะ ขนม ต่อไปคำว่าขมุกขมัว ขมุกขมัว แปลว่าอากาศที่มันไม่สดใสนะคะ สิ่งที่มันหม่นหม่นไม่สดใสครึ้มครึ้มอย่างนี้เป็นต้นนะคะ จรวดก็คือเป็น สิ่งที่ทะยานขึ้นฟ้าใช่ไหมคะ ส่งจรวดขึ้นฟ้าอย่างนี้เป็นต้น ตลาดนะคะ ตนุเป็นชื่อของเต่าพันหนึ่งนะคะ เต่าตนุ ต่อไปคำว่าตลกนะคะ ต่อไปปรอท นักเรียนรู้จักคำว่าปรอทไหม ปรอทก็คือแท่งที่ใช้วัดอุณหภูมินะคะ อาจจะใช้เสียบไว้ตรงจักแร้อ่า หรือว่าบางคนก็เอาไว้ใต้ลิ้นนะคะ เพื่อให้วัดให้เส้นประหลอดเนี่ยมันวิ่งสู่อุณหภูมิที่เราจะสามารถอ่านได้ ต่อไปคำว่าถนอมก็คือการดูแลรักษา คำว่าสวัสดิ์ก็คือสิ่งที่ดี สิ่งที่งามนะคะ สยาม สยามก็คือสิ่งที่เป็นประเทศ อ่า ต่อไปอร่อย อร่อยนะคะ นักเรียนรู้จักกันอยู่แล้ว ส่วนข้อที่สองนะคะ เขาจะมอบหมายให้นักเรียนนำคำหอนำและอนำยอเนี่ยมาแต่งเป็นประโยคนะคะ ให้ถูกต้อง โดยคำแรกก็คือคำว่าหรูหรา หรูหราก็คือลักษณะที่มีความอู้ฟู่ร่ำรวยนะคะ อ่ะต่อไปนักเรียนก็นำคำว่าหรูหราเนี่ยมาใช้ในการแต่งประโยคนะคะ เอาคำว่าหรูหรามาใช้ในประโยคให้ถูกต้อง ต่อไปข้อสองคำว่าหนาแน่น หนาแน่นก็คือการที่ มันเบียดเสียดยัดเยียดกันนะคะ มีสิ่งอะไรที่มันอยู่กันอย่างจำนวนมาก อันนี้ก็คือหนาแน่น ต่อไป หยากไย่ หยากไย่ก็คือใยแมงมุมที่เกาะอยู่ตามเพดาน ตามฝ้าเพดานต่างๆ เขาเรียกว่าหยากไย่นะคะ หมากเก็บก็คือการละเล่นชนิดหนึ่งเนี่ย เราสามารถแต่งหมากเก็บได้ยังไงบ้าง ใครเป็นคนเล่นหมากเก็บ นักเรียนจะต้องเติมประธาน เติมกริยานะคะ ถ้าเกิดมันจำเป็นต้องเติมกรรม ก็ต้องเติมกรรมให้สมบูรณ์นะคะ ต่อไปรสหวาน อ่ะ อันนี้รู้จักอยู่แล้ว หลงไหลก็คือความชื่นชอบ การ รักในสิ่งสิ่งหนึ่งนะคะ หลงไหล ต่อไปคำว่าอย่า อย่าก็คือการห้ามนะคะ อย่าอันนี้ไม่ใช่หอหีบยอหญิงสระอาไม่เอก ถ้าอย่าหอหีบนำเนี่ย มันจะแปลว่าการหย่าร้าง การเลิกรากัน แต่คำว่าอย่าที่เป็นอนำยอเนี่ยแปลว่าการห้าม ห้ามไม่ให้ทำนะคะ ต่อไปคำว่าอยู่ อยอูยูไม่เอกอยู่นะคะ แปลว่าการอาศัย อ่า ต่อไปคำว่าอย่าง อย่างเช่นคำว่าตัวอย่าง แบบอย่าง เอาอย่าง อย่างนี้เป็นต้นนะคะ ต่อไปคำว่าอยาก ก็คือความต้องการ ความอยากได้ อย่างนี้เป็นต้นนะคะ นักเรียนก็เอาคำเหล่านี้มาใช้ในการแต่งประโยค จะต้องมีคำเหล่านี้ในประโยคด้วยนะคะ อย่าลืม เมื่อแต่งเสร็จแล้วก็นำมาส่งคุณครูที่ไลน์เหมือนเดิมนะคะ